สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ เหมือนจะกลับมา เออต้องจับตากันอีกรอบแล้ว
ครับผม
โดยเฉพาะตัวเลขหลังช่วงสิ้นเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้แหละค่ะ ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยชี้ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวัน เออเฉพาะที่รายงานเข้าระบบนะคะ ทะลุ หกพัน รายไปแล้ว
โอ้โห เยอะนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสังเกตคือกลุ่มวัยทำงานค่ะ เป็นกลุ่มหลักเลยที่ติดเชื้อรอบนี้ แล้วก็กรุงเทพก็ยังคงเป็นพื้นที่ที่เอ่อติดเชื้อสะสมสูงสุดเหมือนเดิม
ครับ
เอาละค่ะ มาลองดูข้อมูลชุดนี้กันหน่อยว่า จริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมตัวเลขถึงกลับมาสูง แล้วประเด็นสำคัญที่เราต้องดึงออกมาคืออะไรบ้างคะ
ครับ คือสิ่งที่น่าสนใจในข้อมูลชุดนี้ อาจจะไม่ใช่แค่ตัวเลขรายวันที่มันสูงขึ้นอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นเอ่อสัญญาณเตือนถึงสาเหตุเบื้องหลังมากกว่าที่ข้อมูลระบุไว้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันน่าพิจารณามาก ประเด็นหลักๆ เลยที่ดูเหมือนจะผลักดันการกลับมาระบาดรอบนี้ ก็คือเอ่อการที่คนเริ่มผ่อนคลายมาตรการป้องกันส่วนตัวกันเยอะขึ้น
อ๋อ ที่เรียกว่าการ์ดตกนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ การ์ดตกกัน อาจจะเพราะรู้สึกว่า เออ สถานการณ์มันคลี่คลายแล้ว หรือว่าไม่มีมาตรการบังคับเข้มๆเหมือนเดิมแล้วล่ะมั้งครับ
อืม อืม
แล้วก็นอกจากนี้ปัจจัยเรื่องการเดินทาง การรวมตัวช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา อันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เป็นตัวเร่งสำคัญเหมือนกัน ที่ทำให้เชื้อกระจายไปในวงกว้างขึ้น
ค่ะ
แต่จุดที่แบบน่ากังวลเป็นพิเศษในข้อมูลนี้เลยนะครับ คือการมีผู้ติดเชื้อจำนวนไม่น้อยเลย ที่แบบไม่แสดงอาการหรือมีอาการน้อยมาก
อืม ใช่ค่ะ
ๆทำให้ไม่รู้ตัวว่าติดเชื้อ แล้วก็ยังใช้ชีวิตปกติทั่วไป ก็เลยกลายเป็นเอ่อแหล่งแพร่เชื้อไปโดยไม่ตั้งใจ
อืม จะจ่ายไปเงียบๆเนาะ
ใช่ครับ ซึ่งมันก็ส่งผลให้ระบบสาธารณสุข โดยเฉพาะแผนกผู้ป่วยนอก หรือ โอ พี ดี คลินิกโรคทางเดินหายใจ เอ อาร์ ไอ คลินิกเนี่ย เริ่มกลับมารับภาระหนักขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ
ฟังดูแล้วก็น่าคิดนะคะว่า พอไม่มีมาตรการที่บังคับชัดเจน ความระมัดระวังส่วนตัวก็อาจจะลดลงไปจริงๆ
ครับผม
แล้วทีนี้ข้อมูลพอจะให้ภาพชัดขึ้นไหมคะว่าทำไมกลุ่มวัยทำงาน ถึงเป็นกลุ่มหลักที่ติดเชื้อรอบนี้ค่ะ มีปัจจัยอะไรที่ข้อมูลชี้เป็นพิเศษหรือเปล่า เพราะดูเหมือนเป็นกลุ่มที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แต่ก็กลายเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงไปซะงั้น
เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ คือแม้ข้อมูลที่เรามีอยู่อาจจะไม่ได้ลงลึกถึงสาเหตุเฉพาะของกลุ่มวัยทำงานโดยตรงเป๊ะๆนะครับ
ค่ะ
แต่เราพอจะอนุมานจากภาพรวมได้ว่า กลุ่มวัยทำงานเนี่ยมักจะเป็นกลุ่มที่มี activity สูงสุดในสังคมอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
ทั้งเรื่องการเดินทางไปทำงาน การพบปะผู้คน หรือกิจกรรมทางสังคมต่างๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พอรวมกับการ์ดตกอย่างที่ว่า แล้วก็การมีผู้ติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการในสัดส่วนที่น่ากังวลเนี่ย มันก็เลยทำให้กลุ่มนี้มีโอกาสสัมผัสเชื้อแล้วก็แพร่กระจายเชื้อได้ง่ายกว่ากลุ่มอื่น
อืม เข้าใจได้ค่ะ
ๆ ครับ กลุ่มที่อาจจะมีกิจกรรมจำกัดกว่า เช่นเด็กเล็ก หรือผู้สูงอายุที่อาจจะระวังตัวเป็นพิเศษอยู่แล้ว ปัจจัยเรื่องการอยู่ในพื้นที่ปิดร่วมกันนานๆ อย่างเช่นออฟฟิศหรือรถสาธารณะ ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ข้อมูลนี้สะท้อนออกมาทางอ้อมครับ
เข้าใจเลยค่ะ พอเห็นภาพชัดขึ้นเลยว่าปัจจัยมันเชื่อมโยงกันหลายส่วนจริง ๆ ทีนี้พอเรารู้ถึงสาเหตุและความเสี่ยงที่ข้อมูลชี้ให้เห็นแล้วเนี่ย แล้วมีข้อแนะนำเชิงปฏิบัติอะไรบ้างคะ ที่เราควรจะหยิบยกมาเน้นย้ำกันจากข้อมูลชุดนี้ค่ะ
แน่นอนครับ ข้อมูลที่เราดูกันอยู่เนี่ย เขาก็สรุปแนวทางป้องกันที่ยังสำคัญมากๆนะครับ ในสถานการณ์ตอนนี้ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงโดยตรงกับสาเหตุที่เราคุยกันไปเลย
ค่ะ
ข้อแรกเลยก็คือการกลับมาสวมหน้ากากอนามัย โดยเฉพาะเวลาอยู่ในที่แออัด อากาศถ่ายเทไม่ค่อยดี หรือเมื่อต้องใกล้ชิดคนเยอะๆ อันนี้เพื่อป้องกันทั้งการรับและแพร่เชื้อที่ไม่แสดงอาการ
อืมสำคัญเลยนะคะ ข้อนี้
ครับผม ข้อ สอง การล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ อันนี้ก็ยังเป็นพื้นฐานสุขาอนามัยที่สำคัญเสมอ
ค่ะ
ข้อ สาม ก็คือ การพยายามหลีกเลี่ยงพื้นที่ปิด หรือสถานการณ์ที่มีคนรวมตัวกันหนาแน่นมากๆ โดยไม่จำเป็น
อืม
และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ ซึ่งข้อมูลนี้เน้นย้ำมากๆ คือการหมั่นสังเกตอาการตัวเองอยู่เสมอ
อ๋อ ค่ะ
ถ้ามีอาการน่าสงสัย เช่น มีไข้ ไอ เจ็บคอ หรือแม้แต่อ่อนเพลียผิดปกติเนี่ย ควรตรวจ ATK ทันทีเลย
ตรวจเร็วรู้เร็วเนาะ
ใช่ครับ การรู้ผลเร็วแล้วก็แยกตัวเองได้เร็วเนี่ย จะช่วยตัดวงจรการแพร่เชื้อได้เยอะมาก โดยเฉพาะในกลุ่มที่ไม่แสดงอาการหรืออาการน้อยนี่แหละครับ
เป็นแนวทางที่จริง ๆ เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะคะ แต่พอมาอยู่ในบริบทที่ข้อมูลชี้ว่าการระบาดมันมาเงียบๆ
ครับ
เพราะคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอาการหรืออาการน้อยมาก การกลับมาให้ความสำคัญกับเรื่องพื้นฐานเหล่านี้อีกครั้ง ก็ดูเหมือนจะจำเป็นมากๆเลย ไม่ใช่แค่ทำตามความเคยชิน แต่ต้องทำด้วยความเข้าใจถึงความเสี่ยงที่เปลี่ยนไปจริง
ถูกต้องเลยครับ ประเด็นสำคัญที่สุดที่ข้อมูลนี้พยายามจะสื่อสารออกมา แล้วเราก็ควรจะตระหนักร่วมกันก็คือโควิดยังไม่จบนะครับ
ๆ ค่ะ ย้ำเลย
ครับ อย่าเพิ่งวางใจหรือประมาท แม้ว่าบรรยากาศโดยรวมอาจจะดูผ่อนคลายกว่าช่วงก่อนหน้ามากๆก็ตาม แล้วก็มีคำเตือนที่น่าสนใจจากข้อมูลชุดนี้ว่า รอบนี้มาเงียบ แต่แรง
โอ้โห ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ
ครับซึ่งตีความได้ว่า แม้จะไม่มีมาตรการล็อกดาวน์หรือข้อบังคับเข้มงวดเหมือนเดิม แต่การแพร่กระจายที่เกิดขึ้นเงียบๆ ผ่านคนที่ไม่แสดงอาการหรืออาการน้อยเนี่ย มันยังคงมีศักยภาพที่จะสร้างผลกระทบในวงกว้างได้
อืม
ทั้งต่อระบบสาธารณสุขเอง แล้วก็อาจจะรวมถึงผู้ที่มีความเสี่ยงต่ออาการรุนแรงด้วย การกลับมาระบาดครั้งนี้ก็เลยเหมือนเป็นบททดสอบ แล้วก็เครื่องเตือนใจถึงความท้าทายในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับโรคระบาดนี้ในระยะยาวจริง ๆ ครับ
จริงอย่างยิ่งเลยค่ะ ข้อมูลทั้งหมดที่เราได้พิจารณากันวันนี้ ก็ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะว่า การปรับตัว การหาจุดสมดุล
ครับ
ระหว่างการกลับไปใช้ชีวิตให้ใกล้เคียงปกติมากที่สุด กับการเฝ้าระวัง แล้วก็ป้องกันโรคอย่างมีสติ แล้วเหมาะสมกับสถานการณ์เนี่ยยังคงเป็นเรื่องสำคัญที่แต่ละคนต้องนำไปพิจารณา แล้วก็ปรับใช้กันต่อไป
ครับผม
ไม่ใช่แค่เพื่อสุขภาพตัวเองนะคะ แต่ยังเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อคนรอบข้าง ต่อสังคมโดยรวมด้วย บางทีอาจจะเป็นเรื่องน่าคิดต่อนะคะว่า บทเรียนหรือความทรงจำที่เรามีร่วมกันจากช่วงระบาดหนักๆในอดีตเนี่ย มันส่งผลต่อการตัดสินใจ การรับมือกับสถานการณ์ปัจจุบันของเราแต่ละคนแตกต่างกันไปยังไงบ้างเหมือนกันนะคะ